ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน การสิ้นพระชนม์ ของสมเด็จพระญาณสังวรซึ่งอาตมามั่นใจว่า เป็นอนุปาทิเสสนิพพาน ได้บังเกิดขึ้นแก่ประเทศของเรา วงการพระศาสนา นับตั้งแต่วันสิ้นพระชนม์อาตมาประมวลเหตุการณ์ทั้งหมด นึกในใจอย่างนี้โถ เสแสร้ง เสแสร้งโดยที่ไม่รู้ตัว กับโดยที่ตั้งใจ แรงไปไหมฮะไม่แรงอะ คืออะไรฮะเรามาดูพฤติกรรมของบางคนสิ โดยไม่รู้ตัวโดยที่ตั้งใจเอาดูสมเด็จพระญาณสังวรตอนยังทรงพระชนอยู่ พระนิพนธ์ไม่ค่อยมีคนศึกษา พระจริยาไม่ค่อยมีใครฝึกหัด พระโอวาทไม่ค่อยมีใครนำไปปฏิบัติ พระจริยาวัตรไม่ค่อยมีใครนำไปเลียนแบบ ที่มีชีวิตอยู่พระนิพนธ์ ไม่ค่อยมีคนศึกษา ก็ทรงประทานหนังสือไปที่ไหนก็มีนะวรธรรมคติบ้าง อะไรฮะ45 ปีของพระพุทธเจ้าบ้าง เล่มใหญ่ๆท่านดีเลยนะ มีอะไรที่มันมากมายกว่าพุทธประวัติ และทรงจัดพรรษาเอาไว้ ตอนทรงศึกษาพรรษาหนึ่งถึงพรรษาที่45จนถึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน แต่เรื่องนี้ก็ทรงวิจัยเอาไว้ ไม่ค่อยมีใครศึกษาแต่แหมพระ นิพพานแล้วท่านโอ้โหค้นหาหนังสือกันเสแสร้งไหมเสแสร้ง และที่ไปรับหนังสือที่วัดบวรนะเอาไปอ่านกันจริงหรือเปล่า นี่พระนิพนธ์ไม่ค่อยมีใครศึกษาพระจริยาไม่ค่อยมีใครฝึกหัดสมเด็จพระสังฆราชทรงมีพระจริยาอย่างไร ไม่เปิดเผยถึงเปิดเผยแล้วไม่ค่อยมีใครฝึกหัดเพราะมันขัดกับตัวเรา เพราะท่าน มีจริยาของพระองค์ท่าน พระโอวาทไม่ค่อยมีใครปฏิบัติพระโอวาทที่ประทานอาตมาเนี่ยมี ซีดีสูงเท่านี้ท่าน แล้วก่อนจำวัดก็เปิดฟังทุกคืน สมัยก่อนเนี่ยฮะวิทยุเกี่ยวกับธรรมะเขามาเปิดฟังนู่นตั้งแต่เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะยันตีสาม จะมีพระมาเช่ารายการต่อก็ฟังแล้วก็นึกในใจว่าโธ่ พระโอวาทไม่ค่อยมีใครปฏิบัติพระจริยาวัตรไม่ค่อยมีใครลอกเลียนแบบ พระจริยาวัตรของพระองค์เนี่ยแม้แต่คนใกล้ชิดที่สุดก็อาจจะไม่ได้ลอกเลียนแบบก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการเสแสร้ง พอนิพพานเข้ามาเอาละคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้คุยต่อ